สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดเงินเดือนผบ.ตำรวจหลังบิ๊กต่อผงาดนั่งเก้าอี้ผบ.ตำรวจคนใหม่ จากกรณีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.ในวันที่ 27 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ใช้เวลาประชุมนานกว่า 3 ชั่วโมงครึ่ง ได้ประชุมพิจารณาเพื่อคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตำรวจที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้ ผลปรากฏว่าที่ประชุมมีมติ 9-2 ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล หรือบิ๊กต่อ นั่งเก้าอี้ผบ.ตำรวจคนใหม่ สำหรับอัตราเงินเดือนหรือค่าตอบแทนของข้าราชการตำรวจ โดยอ้างอิงข้อมูลจากพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2565 ฉบับใหม่ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ซึ่งการพิจารณาอัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจแบบใหม่ยังอยู่ในกระบวนการ โดยพรบนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างฐานเงินเดือนใหม่ที่เป็นธรรมต่อนายตำรวจชั้นผู้น้อย และป้องกันการคอร์รัปชันหรือการเก็บส่วยของเจ้าหน้าที่รัฐมีดังนี้ ระดับส.9 ยศพลตำรวจเอก ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อัตราเงินเดือน 78,030 บาท ระดับส.8 ยศพลตำรวจเอก อัตราเงินเดือน 39,090 ถึง 76,800 บาท ระดับส.7 ยศพลตำรวจโท อัตราเงินเดือน 35,090 ถึง 76,800 บาท ระดับส.6 ยศพลตำรวจตรี อัตราเงินเดือน 29,980 ถึง 76,800 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ